อันนี้เป็นตัวที่สองนะคะท่านผู้ชม หยุดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นตัวแรกนะคะ ตัวแรก อันนี้จะเป็นตัวที่สอง เดี๋ยวรอดูตัวที่สามนะคะท่านผู้ชม
ตักจุดตักเป็นราคาตักร้อยทุก ก็ดีก็ดี
อันนี้จะเป็นตัวที่สามนะคะท่านผู้ชม หยุดแล้วบอกค่ะอาจารย์
ครับหยุด เหตุขาดกันอยู่ไปครับ คนละตัว
ก็ได้เลขไว้แท้เนาะค่ะ เพิ่นให้เลขไว้เนาะ
เพิ่นมาหลายกว่าเก่าซึ่งเทวดาเกิดบ่อยากได้เป็น
ครับ
บอกค่ะ
แน่นบัดครับ
เพิ่นก็มาเขียนงามแท้อาจารย์ เพิ่นเอาสามตัว
ครับ
เพิ่นขอแค่สามมันสิกลับคำบ่ได้ดิ
ครับ
เป็นเพิ่นเขียนงามดีไหมครับ
เดี๋ยว งวดหน้าจะเอาอีก
ครับ
ครับเอาสามตัวงวดหน้าอีก
สายตัวกระยาน FC เปลืองเงินเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อาจารย์บอกว่าจะเพิ่งถาม ให้ FC ตีเอาสักก่อนนะครับ
พี่น้องตีเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าตัวนี้มัน โอนมาทันเย็นเนาะเดี๋ยวไม่เอาไหมครับเย็นอะไร
ต่อยกันตีด้วยครับ
ตัวนี้มันขาด มาตัววะ ตัวมันขาดอยู่
มีหัวพอแม่นบ่
นี่
โอ้นั่นเด้
โอ้ มันชัดเจนเลยบาดนี้
มัน
บ่แม่นหันลงโค้งลงบ่อาจารย์
ครับ คง
ค่ะ แม่นค่ะบัดนี้
มันจะมีอยู่สองจุดน้อยๆ
อ๋อ
ว่างนี่นะ กับความส้นถึงตอนนี้จะที่กับ หัวกับโพงกับภูมิลำโน โอ้ยถือขางบ่ครับ
ฮะ
โอ้ยถือขางอยู่บ่เบิ่งกับ
แต่ว่าชัดอยู่ค่ะแต่ว่า
โอ้ยถือขางบ่
ให้ FC ตีซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้อาจารย์พักผ่อนแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม
ครับครับ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมซอยกันตีซะก่อน
เอ๊ะ ผมโอ้ยถือขางบ่นี่
ขอตัวเลขตัวแรก
บ่เป็นหยังค่ะอาจารย์ไม่หันหลังพอดีแล้ว
เป็นหลักหน่วยบ่ครับ
ครับ มัน 10 ร้อย
FC ตีมาแล้ว
ตัวที่สอง เป็นหลักสิบตัวที่สามเป็นหลักร้อย
อาจารย์ อวยถือบ่คือสิอวยมาทางพี่บ่
ผมอวยท่านนี้มันก็ได้วันนี้นะทำจะอวยขันนี้นะ
ครับ
ว่าเดี๋ยวถาดว่าเป็นยังไงอ่อนเนี่ย
ค่ะว่าเป็นหยังค่ะเห็นอยู่ค่ะ
ชัดเจนครับ
ถ้าใส่หินนี่ชัดเลยค่ะอาจารย์
ครับ
ครับ
ถือว่าชัดมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นึกเสียใจอะไรตัวนี้
ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ที่แดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่วัดภูนาโคกนะครับ ที่อาจารย์น้อยจอมขมังเวทเพิ่นก็ขอกับเทวดานะครับเพิ่นก็เขียนให้เป็นตัวเลข 765 นะครับ 765 หรือจะเป็น 567 นะครับ ให้จับเอาเด้อครับเด้อตีวินวินนะครับเนาะ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภประจำงวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ เพราะว่า อาจารย์เพิ่นกับมีจุดประสงค์นะครับ อยากจะไปสร้างศาลาวัดให้กับทางวัด ภูนาโคกนะครับ ผู้ใดมีจิตศรัทธานะครับ ผู้ใดโชคดีหรือว่าไม่โชคดีแต่มีจิตใจศรัทธาอยากร่วมทำบุญนะครับ ก็ให้โทรไปหาอาจารย์หน่อยเลยนะครับเด้อที่เบอร์โทร 087 867 3815 นะครับ แต่อีกเบอร์หนึ่งจะเป็น 097 995 3450 นะครับ นี่เป็นเบอร์โทรของอาจารย์หน่อยนะครับ